ใช่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้ป้าพี่น้องมาเนี่ยซุปเปอร์ตีนไก่ต้มแซ่บนะครับ นี่ครับเราต้มไก่ละ ต้มขาไก่นะครับ ต้มตีนไก่นะครับล่าไว้นะครับรอมันเปื่อยนะครับ ตอนนี้เขาต้มเรียบร้อยแล้วครับ เปื่อยแล้วครับ เขาใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ ตามด้วยข่า ตะไคร้นะครับ
ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ ยั่วๆหอมๆนะครับ ใบมะกรูดนะครับ
นี่อยู่ใช่ไหม
นี่ครับ ซุปเปอร์ ตีนไก่ นี่ครับ นี่เราต้มตีนไก่เปื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ